ตอนนี้เป็นเวลาตีห้ากำลังเดินทางไปอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ภูผาแดงโฮมสเตย์นะคะ ซึ่งก็จะมีพนักงานต้อนรับมาต้อนรับเรา <laughs> เอ้ย ทำไมตื่นเช้าจังเลย ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่ เรือนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงเรือ นี้เขามี อาหารเช้า ตั้ง ขาย มีอาหารเช้าด้วย เอาไหม เอามาม่าครับไหม ตอนนี้กี่องศา <laughs> เอามาม่าครับเจ้า
เอาเลยเจ้า
สิบห้าองศา
เอาวันนี้สิบห้า
เอาหมูสับ
สิบห้า เอาหมูสับใช่ไหม
เอาอันใหญ่
เอาอันนี้
อ๋อถ้ากล่องเล็กสิบห้านี่กล่องใหญ่ยี่สิบบาท
แกะให้ด้วย อ๋อโอเคไปได้
ครับ เข้าน้ำก่อน
ได้เลยค่ะ
ไม่ได้หมอกมันอะไปแล้วก็แม่ใหม่เนี่ย
อ๋อ
มันบันแน่เนาะ
เจ้า
แต่บางวันก็นักตะวานนักขนาด
นักขนาด
เจ้า
ถ้านักถ้านักเลยเขาก็จะบหันอย่างสักอย่างเลยละ
ใช่ไปไปเจ้าบอกค่อยหันอย่างชาติเลย
มันก็จะเห็นกำโมก
เจ้าอย่างเพิ่งไปหกโมงครึ่งเนาะถ้ามันนักขนาดก็บอกค่อยหัน สู้แปดโมงก็ได้แปดโมงเจ็ดโมงเกินแปดโมงอย่างเงี้ย
อันนี้เรือเปิ่นปลาเฮาไปประมาณกี่นาทีอะเจ้า
ไปประมาณ สามนาที
อันนี้น้องกดได้เลย
เอาก็เลยละค่ะ
สาวนาที
ไปปิกประมาณไปสาวนาทีมาสาวนาที
อ๋อสี่สิบนาที
อ่าประมาณชั่วโมงอ่ะถ่ายตึงถ่ายรูป
ว้าว
แล้วแต่นักท่องเที่ยวจะถ่ายรูปเมินบ่เมิน
อ๋อเปิ้ลมีจุดถ่ายรูปเพิ่มมันก็จะ
เจ้าเปิ้นก็ ต้อยใจลูกค้าแล้วเนาะ บางคนเปิ้นถ่ายรูปนักก็เออประมาณชั่วโมงคงไปน้อย <laughs> แล้วแต่
การมาในครั้งนี้ยังได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตแบบชาวบ้านในช่วงฤดูหนาวกับการนั่งผิงไฟ
ตอนนี้คนเดินเรือของเรามาแล้ว ทุกคน นี่คือ
และตอนนี้คาราเมลก็ได้มาถึงแล้วกับอีกหนึ่ง unseen ใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ที่ทุกคนต้องอยากมาถ่ายรูป
หมอกเยอะมาก และนี่ก็คือเรือนะคะที่รอจะไปส่ง ผู้โดยสารไปถ่ายรูป ยังไม่ถึงคิวเราใช่ไหม
นี่เดี๋ยวไปกับให้เพื่อน
อ่าโอเค
แล้วไป
ไป ใส่ชูชีพด้วย
อันไหนตัวเล็ก
โมงมันเริ่ม
ตัวใหญ่
อ่ะอันนี้ตัวเล็กแหละ
ต้องใส่
เดี๋ยวเตรียมพร้อม
หนาวไง
อ่ะถือถือ อ่ะฝากถือ
จด
พร้อมลงเลยนะครับ
ครับ
ไปกันเถอะ อุ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผู้ชายขึ้นก่อนครับเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวอัน
ใช้นั่งหน้านั่งหลัง
ไอ้
บีนั่งหน้าไป
ไอ้
ไม่เขาให้พี่เบียร์ขึ้นก่อน
เอาผู้หญิงนั่งข้างหน้าเนาะคือ
ใช่ไงผู้หญิงหน้า
เออจะเป็นนางเอกเนาะ
แม่น
<laughs> ไป
แม่น
เอาอัน
ผมบอกแล้วผู้หญิงนั่งหน้า
พระเอกนั่งข้างหลังครับ
ได้ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ รูดซิปกับรูดซิปกระเป๋า ไป ว้าว ออกเรือพร้อมกันเลย คนเริ่มมาเยอะแล้วนะ
ไม่ได้นั่ง
ต้องจองเท่านั้นใช่ไหม วันหนึ่งออกกี่รอบอะคะ
ทั้งวัน
อ๋อแล้วแต่ลูกค้า
ห้าหกเจ็ดก็ได้
หมอกเลย หมอกเยอะมาก
โอ้โห ขนาดมาสายจะมีแสงหรือเปล่าเนี่ย แสงอาทิตย์จะทันหรือเปล่า
ตอนนี้กี่โมง
เก้าโมงกว่า <laughs> ขนาดมาเช้าแล้วก็อาจจะไม่ทันได้เห็น
ของเราจะเป็นรอบเจ็ดโมงครึ่ง
ไม่ทัน
อุ้ยเย็นเย็นเย็น ของมือถือหน่อยได้ไหม ของมือถือ ในกระเป๋าจ้ะในกระเป๋า
น้ำที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ตอนนี้ก็คือน้ำจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนจังหวัดเชียงใหม่
นี้
เวลาราวๆเจ็ดโมงครึ่ง ทัศนียภาพในการมองเต็มไปด้วยหมอกที่หนาแน่น และ หนาวเย็น นอกเหนือจากเรือลำนี้แล้วก็ยังมีเรือลำอื่นๆที่กำลังแล่นไปยังต้นฉำฉายักษ์กลางน้ำ
โห เหมือนอยู่ในมรสุม <laughs> มรสุมหมอก เมื่อกี้ถามเขามาเขาบอกว่า ไป ยี่สิบ นาทีกับ ยี่สิบ นาที นี่นะคะสำหรับใครที่อยากจะมานะคะ ก็สามารถมาได้ ใครที่จะมาก็สามารถจองมาก่อนได้นะคะ ต้องจองก่อนนะคะ เพราะว่าใครที่ walk in เข้ามาก็ อาจจะ ต้องรอนานหน่อย
สำหรับการจองเรือลำละ เจ็ดร้อย บาท นั่งได้ สองถึงสาม คน
สวยมาก ว้าวหนาว ตอนนี้กี่องศาเนี่ย สิบสามองศานะคะทุกคน เย็นมาก นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือจุดพักเหรอ อุ้ยคลื่นคลื่น จุดเก็บค่าบริการ
ยี่สิบบาท
ผู้ใหญ่ยี่สิบบาท จ่ายตังค่ะ ขอบคุณค่ะ
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาท
มีประกันอีกสิบบาท
อ๋อ โอเค
อันนี้ครับ
ก็คือว่าค่าเดินเรือคนละ ยี่สิบ บาท แล้วก็ประกันอีกคนละ สิบ บาทนะคะ โอ้ คุณเจ็บประกันจ่าย คุ้มครองสูงสุด สามแสน บาท เลิศมาก ไปกันต่อ เย็น เริ่มเห็นสีเขียวแล้ว ว้าว
ทุกคนรู้ไหมคะว่าเขื่อนแม่งัดเกิดขึ้นได้ยังไง เขื่อนแม่งัดเป็นโครงการพัฒนาลุ่มน้ำทางตอนเหนือของประเทศไทย เพื่อแก้ปัญหาน้ำเพื่อการเกษตร บรรเทาอุทกภัย และผลิตไฟฟ้าพลังน้ำ ภายใต้พระราชดำริในรัชกาลที่ เก้า เขื่อนแม่งัดไม่ได้มีหน้าที่เพียงผลิตไฟฟ้าเท่านั้นนะคะ ยังช่วยสำรองน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ในการเกษตร ช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ด้านล่างของเขื่อน ส่งเสริมการประมงและกิจกรรมท่องเที่ยว เช่น แพพัก และการพายเรือในอ่างเก็บน้ำ ต้นฉำฉายักษ์ต้นนี้ที่กลายเป็นจุดเช็คอินธรรมชาติ unseen ของเชียงใหม่ เป็นต้นฉำฉาหรือต้นจามจุรี อายุราว หนึ่งร้อย ปี ปลูกในพื้นที่ที่บริเวณที่ปัจจุบันเป็นเขื่อนแม่งัด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติศรีล้านนา เมื่อระดับน้ำในเขื่อนสูงขึ้นในช่วงฤดูฝนหรือน้ำหลากมากๆ ทำให้ต้นฉำฉาที่เคยยืนอยู่บนบก กลายเป็นต้นไม้บนผืนน้ำอย่างโดดเด่น และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวก็มาชม และเข้ามาถ่ายรูปกันอย่างมากมายค่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
สวยมากอยากให้ทุกคนเห็นของจริง นี่นะคะ อย่าลืมจองกันมาก่อนนะทุกคน เพราะว่าถ้า walk in เข้ามาเนี่ย เราต้องรอนานมาก ขอมือถือถ่ายรูปก่อน
และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวในประเทศไทยที่ใครๆก็หลงรักกับต้นฉำฉายักษ์กลางน้ำจังหวัดเชียงใหม่